วันนี้เรามาแนวธรรมชาตินะคะ อยู่ที่กูดคาเฟ่ เป็นคาเฟ่แนวธรรมชาตินะคะ เข้ามาก็สั่งอาหารเลย พอสั่งอาหารเสร็จนะคะ เราก็ต้องเดินเข้าไปหาที่นั่ง ทางเดินก็เป็นแบบทางเดินเข้าน้ำตกอะนะคะ เข้าไปก็เจอเป็นทางน้ำเย็นๆ นั่งบนแคร่สบายๆ ข้างนอกก็มีพวกป่าไผ่เพลินๆเลยแป๊บเดียวก็น้ำที่เราสั่งมาค่ะ ยูสุโซดากับนมเย็น ยูสุโซดานี่สดชื่นมากเลยนะคะ อร่อย อืม แล้วก็มาเจอวัฟเฟิลนูเทลล่านะคะ อันนี้เป็นของเด็ดของเขาเลยค่ะ ไส้นูเทลล่าเยอะแบบ กรอบๆหอมนูเทลล่าอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้แนะนำนะคะให้สั่งอร่อยมากๆเลยสุดยอด กินเข้าไป อื้อฮือ บอกเลยว่าเยี่ยม ต่อไปนะคะ อาหารที่เราสั่งอีกอย่างก็มาเป็นพิซซ่านะคะ หน้าเบคอน แฮม ชีสเยอะมาก อร่อย เรากินกันในน้ำอย่างนี้เลยนะคะ สบายๆเลย เอาแบบ พิซซ่าก็สุดยอดจริงๆ กินเสร็จนะคะ เราก็เดินชมธรรมชาติ เดินเตะน้ำเล่นไปเรื่อยๆ เขาก็มีที่พักที่นั่งให้หลายๆจุดมาก สบายๆนะคะ สบายตามาก ที่จอดรถก็กว้างขวางค่ะ เป็นป่าลองไปกันดูนะคะ